เนื่องจากสาเหตุคือชอบลิซ่ามากมันนี่ทำถีติีม่อีกแล้วคนแต่งเพลงก็ปลืม้มฟังคนในอเมริกาพูดถึงน้องลิซ่ารวมถึงบรรยากาศฮาโลวีนที่เกาหลีมีคนแต่งชุดไทยด้วยนะสวัสดีครับทุกคนหลังจากเมื่อเช้ามีข่าวดีสุดๆกับภาพที่น้องลิซ่าแต่งตัวเป็นตุ๊ก,กตาในสควิตเกมสามารถทํายอดไลค์ได้ถึง12ล้านหัวใจบนอินสตาแกรมทำให้ลิซ่ากลายเป็นคนแรกและคนเดียวในเอเชีย ที่ทำสิตินี้ได้ใช้เวลาไปทั้งสิ้น33ชั่วโมงเท่านั้นเร็วมากๆครับถือเป็นการทำลายสิติของตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งและล่าสุดตอนนี้ก็12.6ล้านหัวใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วการจะก้าวไปถึง13ล้านนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมครับวัน2วันนี้ได้เห็นแน่ๆในขณะที่ตัวเพลงของลิซ่าอย่างลาริสาและมันนี่ก็สร้างประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องติดชาร์ตบิลบอร์ดฮอต100ทั้ง2เพลงโดยลาริสาในอันดับที่84และมันนี่อันดับที่90 ซึ่งเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงเดียวคนแรกและคนเดียวที่เคยทําได้แต่ถ้าเป็นศิลปินกลุ่มก็จะเป็นวงแบล็คพิงก์นั่นเองครับกินรวบทั้งหัวทั้งหางแบบไม่แบ่งใครเลยจริงๆขนาดคุณรีเบคก้าบูมซึ่งเป็นคนแต่งเพลงมันนี่ก็มาโพสต์ไอจีฉลองความสําเร็จของเพลงนี้ด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยปล่อยคลิปฉลองเวอร์ชันรีมิกออกมาแล้วนะครับตอนที่มันนี่ติดชาร์ตบิลบอร์ดครั้งแรกในฐานะเพลงดิจิตอลที่ขายดีซึ่งเพลงมันนี่ก็เป็นเพลงที่ฮิตในฝั่งอเมริกามากๆเพราะฉะนั้น ลิซ่ากนดีกว่าครับว่าเธอนั้นด่งดังขนาดไหนเพื่อนเขานะในห้องเรียนนะครับผู้หญิงคนหนึ่งอยากเรียนภาษาไทยเนื่องจากสาเหตุคือชอบลิซ่ามาก <c oughs> เขาบอกว่าเพื่อนของลูกเขาในชั้นเรียนเนี่ยที่อเมริกาอยากเรียนภาษาไทยเพราะน้องลิซ่าเพราะชอบลิซ่า ลิซ่าถือเป็นศิลปินที่มีคนรู้จักในอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เรื่องสซอร์คิตเกมกำลังดังเด็กๆที่อเมริกาชอบดูมากแล้วก็มีการใช้เพลงมันนี่ของน้องลิซ่าไปประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วยทําให้คนรุ่นใหม่ในอเมริกาอยากรู้จักลิซ่าเยอะขึ้นอีกเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองครับโดยยูทูบเบอร์ท่านนี้ก็ชื่อว่าจีโร่ชานนะฮะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคนไทยในอเมริกานั่นเองดูแล้วสนุกได้สาระก็สามารถไปติดตามกันได้ครับตามชื่อช่อง YouTube นี้เลยโดดยยยกกก่่ออนนนนนนนห้้้้าาาาีีีคคุณ็เพูถึงงจััรไฟฟนนทล กับแบรนด์เซรีด้วยนะว่าขายดิบขายดีในอเมริกามากๆจนกลายเป็นชื่อรุ่นจัก,กรยานว่าลิซ่าไปแล้วนะครับสรุปอันนี้เป็นจัก,กรยานไฟฟ้านะฮะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ราคาก็ประมาณ1,000 0แบาทไทยครับแต่ขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นไปอีกซึ่งกระแสะความเป็นไทยของน้องลิซ่าก็ด่งดังในเกาหลีไม่แพ้กัน อย่างงานฮาโลวีนที่ผ่านมามีคนแต่งชุดไทยแบบน้องลิซ่าเดินอยู่ในเกาหลีด้วยเข้าใจว่าสสาวที่แต่งชุดไทยท่านนี้เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นจัดเต็มมากมีคนมาขอถ่ายรูปเพียบน่าจะเดินอยู่แถวย่านอิตาลี all, ย่านวัยรุ่นเด็กแนวของเกาหลีนั่นเองที่มีคนจํานวนมากแต่งชุดคอสเพย์มาฉลองวันฮาโลวีนด้วยกันนะครับใครอยากดูคลิปเต็มก็ตามชื่อนี้ใน Tik t o อกได้เลยนะฮะไม่ใช่แค่พี่จีซูเท่านั้นแล้วสินะที่อยากแต่งเป็นล,ลิษาแฟนคลับทั้งหลายก็อยากแต่งตามเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาเฝ้ารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้ว IG ของน้องลิซ่าจะไปแตะ13ล้านไลค์ภายในคืนนี้เลยหรือเปล่าเราจะมาอัปเดตกันอีกรอบรวมถึงเพลงมันนี่กับล,ลิซ่าจะไปไกลสุดแค่ไหนจะไต่อันดับในวิวบอร์ดขึ้นไปอีกเท่าไหร่ชั่วโมงนี้หาตัวจับได้ยากและหาคนหยุดเธอได้ยากจริงๆครับไม่ว่าพวกท่านจะต่อต้านเท่าไหร่ก็ไม่ชนะหรอกเพราะฉะนั้นมาเข้าร่วมดีกว่าครับคลิปนี้ก็รวมเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ